ไอ้พวกรอนี่สิมันรอไม่ไหว
ครับ รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าไง รอจนปล่อยอ่ะ จนว่าเกิดตัดเติด
ไอ้ มีอยู่ อีตานั่นอ่ะฉันอมไว้ทั้งสองตัวเนาะเพราะมันตั้งคู่ไว้หมดแล้วไอ้ตัวนึงมันก็เต็มซองแล้ว
ใช่
มันก็เลย รอไอ้คนนั้นอีกคนนึงอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะเขารอโง่นะ รอโง่สเปโตรอทำไปทำมา มันถือตัวกันมา ก็ต้องขยะเอาตัวกันออกมาอีก
โง่อีก
ไม่โง่อ่ะ อ้าว พอ รอโง่ทำไปทำมามันก็ต้องรอโง่ไม่ได้เพราะฉีกออกมา พอฉีกออกมาพอท่านปล่อยไปก็ได้แค่เก็บได้ เฮ้ย
<laughs> เกษตรพอเพียง มีปลูกเยอะแยะ กล้วยอะไรนี่พี่น้าดำ
ฝั่งนู้นเป็นน้ำว้าฝั่งนี้เป็นหอม
ไม่หอม
หอม80น้ำว้า80แล้วก็ปะปลายนั่นไงมี กล้วยนาคมี นู่น2-3 ต้น
ทำไมมันไปโดนโค่นตัวนี้
มันขาดอาหารสัตว์ขาดน้ำนานเกินไป
แล้วทำไมดำจังลูกกล้วยตัวนู้น
นั่นแหละเขาเรียกว่ากล้วยนาค
มันดูกล้วยดำ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ <coughs> ฮะ
เนี่ย หาแล้วไม่ได้รถ รถทับกันอยู่
สวนกล้วย สวนข่าตะไคร้ มีทุกอย่าง ให้เลือกสรร ออกแดดไม่ได้ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ <coughs> เริ่มเย็นแล้วนะ เริ่มเย็นนิดๆเรามานำเสนอใน โหมดของเพจ สวนเกษตร ปลูกแบบพอประมาณพอเพียง นู้นมันอยู่ในป่าต้นงามเนาะ ก็แปลกว่าอยู่ในป่าถ้ามันงามอยู่ตาก มันไม่เจอแดดนักมันอยู่ในป่านี่
ไม่เจอแดด
ไอ้ที่อยู่ในแดดนี่คือ อะไรที่มันอยู่ในร่มมันก็งามไปหมดเนาะ ร่มพอประมาณเจอแดดลำเราลำนี้ลำไรถ้าเจอร่มอย่างเดียวมันก็ไม่งาม อย่างเงี้ยครับ มันไม่งามเท่าไหร่ แต่ทางนู้น งามครับทางนู้นงามมาก กากากโอ้ เรามาชมสวน เกษตรนะครับ ในกล้วย ว่าจะไปดูนาทุ่งนา สักหน่อยก็ แดดร้อน ยังไปไม่ได้ ต้องรออีกสัก พักหนึ่งอะครับพัก 4-5 โมง 5 โมงเย็น 6 โมงนี่ก็ยังไม่มืด ครับคลิปนี้ก็ เกี่ยวกับเกษตร พืชผัก เป็นเกษตร ป่ากล้วยกับตะไคร้กับปลูก รวมกันครับ